โนเวลไวช์ชนแนลนิยายวายบายสตาร์กวัาดี้ค่ะวันนี้ก็มาพบกับหมูน้อยอเ่ชเคยนะคะวันนี้ก็จะมาอ่านตอนลบแล้วนะคะเป็นตอนกสุดท้ายของเรื่องนี้นะัะไปรับฟังกันเลยดีกว่าค่ะ My Doctor คุณหมอที่รักของผมตอนที่29กฎหมายของหมอเกินถึงเด็กวิศวะ ธูริกิตเดินเข้ามาในห้องอย่างรีบร้อนเขกากลัวอย่างสุดฝีเท้าเพื่อมาเจอคนรักที่กำลังนั่งกับพิบตาปิบๆอยู่บนเตียงอย่างใจเย็นหมอเตนหันหน้ามามองเขาแล้วกงยิ้มมาให้ราวกับตัวเองไม่มีความผิดอ้าวแอมคุณมาเร็วกังผมว่าจะไปอาบน้ำพอดีเลยหน้ามีแต่ข้างกำอางแบบนี้ดูแต่ชะมัด ไม่ว่าเปล่าคุณหมอตัวดียังกระโดดลงมายืนด้วยขาทั้งสองข้างรายวี่แววความเจ็บปวดจากบาดแผลเหมือนที่เขียนไว้ในกระดาษกริงๆเตียนเล่นละครหลอกผมมาตลอดคนรักและผูชาแฟนยิ่งชีพทำหน้าผิดหวังขอบตาร้อนเผาทั้งที่ตอนนี้เขาอ,อยากจะยิ้มให้กว้างที่สุดเพราะไม่ต้องกลืนเกีียวคนสำคัญไป แต่ไกลมันกลับเก็บปวดที่คนรักเล่นรุนแรงแบบนี้เหมือนเขาเป็นตุ๊กตาไร้หัวไกลร่างตูงก้าวเดินไปกับไหลบางแล้วกรบหน้าลงจูดกลิก่นหอมอ่อนที่ตาตึงเหมือนในวันนั้นวันแรกที่พบกันแอมคุณเป็นอะไรทำไมถึงเกลดไกลละ่ะหมอเกินยังคงนั่งนิ่งด้วยความงงเขายกมือขึ้นรูปหัวเด็กวิตกะวะตัวโต,วตวที่ลุกหน้าอยู่บนอก ราวตุนนักน้อยไกลเก้าของแต่แอมก็ไม่มีวี่แววว่าจะเงยหน้าขึ้นมาคุยกันดีๆเลยสักทีคิ้วเรียวขหวดมุ่นด้วยความกงไกลคนเถื่อนคุณเป็นอะไรไปกวดผมเหรองั้นก็ไว้วากีผมขอโทษก็ได้เรามาคุยกันดีๆก่อนนะ คุณอยากเป็นแบบนี้เลยผมกลัวจนแล้วจนรอดก็ยังคงมีแต่ความเงียบที่หมอเกนได้รับแต่คนอย่างอาชิรวัตไม่ถอยง่ายๆอยู่แล้วมือนุ่มเลื่อนมารูปเบาๆที่แก้มคนรักค่อยๆต่อตล่อมให้อีกฝ่ายออนอ่อนก่อนจะออกแรงดันไปหน้าหล่อให้ขึ้นมากลบตากันคุณอ่านกฎหมายแล้วใช่ไหม คราวนี้ได้ผลเมื่อกี้ตรงจุดอีกคนกึมพยักหน้ารับเรียกรอยยิ้มกับคุณหมอจุดแกลบได้เป็นอย่างดีว่ากันว่าน้ำขึ้นให้รีบตักเสียงอ่อนโยนกับหมอเกินยึงถูกใ้เพื่อผ่อนคลายความเครียดให้แฟนเด็กมากขึ้นงั้นทำไมคุณยังมาโกรธผมอีกละ่ะเรานา่าจะเข้าใจกันแล้วนี่นาะมือขาวรูปไร้วนไปมาบนเก้นผมยาวป่า,ปา ตากกมกรบเข้ากับอีกฝ่ายแสดงถึงความปิงไกลที่มีให้แต่ทว่าแอมกลับไม่โอนอ่อนอย่างเกินเคยหมออยากรู้หรอว่าทำไมอ่านเองกิมือหนาย,ยื่นแผ่นกระดาษสีขาวกระอาดตาให้หมอเกินอย่างกระแทกกระทนันเพื่อนเก้าตัวก็รับไปโดยไม่อิดอออแตะทำไมล่ะในเมื่อเขาเขียนมันเองกับมือ ตาคู่ไกรีนในในมอมตั้งแต่ปรรทัดแรกแล้วก็ต้องเบิกกว้างกับใปความที่ได้อ่านสวัสดีครับถ้ากดหมายฉบับนี้ถึงคุณนั่นแสดงว่าปวดป่ารวนโรคของเพื่อนผมประสบความสำเร็จแล้วต้องขอทอที่ปิดบงังแต่คุณต้องเข้าใจว่าไอ้เกินมันเล่นใหญ่มาตั้งแต่เรียนมหาลัยเคยเจอโรเมโอกับดูเรียดกระบับมันไหมล่ะ ที่กูเรียดไม่ยอมกินยาพิษแต่ขโมยยาพิษไปไก่เครื่องดื่มให้แขกในงานกินทุกคนที่มาดูก็เื่อชมมันบอกว่าครีเอทได้ดีก็อีกและนั่นแหละผมเลยอยากเตือนคุณไว้ว่าคิดจกคบกับไอ้เกินอลาก็ถือสิ่งที่มันพูดให้มากเดี๋ยวก็เห็นนรกไม่รู้ตัวอย่างเรื่องนี้ริงๆคุณก็โดนหลอกนะไอ้ค ну! นต้นคิดมันนอนแผ่กระบายไกลในห้องไปแล้ว หน้าอย่างนั้นยมบัลไม่อยากได้ไปเร็วหรอกปวดนรกเขามันไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วนเลยด้วยก้ํมไม่เชื่อไปดูเองกุดท้าน,นี้มีเรื่องอยากจะขอเพื่อเป็นประโยชน์แก่กลวนรวมและตัวผมเองผมขอให้คุณในฐานะแฟนของมันชดใช้ค่าเสียเวลาของใครหลายคนที่โดนหันเลขไปกับงานนี้ด้วยไม่มากหรอกก็แค่ ค่าใช้งานคนไม่ดูหน้าค่าตอแหลไม่เลือกที่ค่าหนีงานโดยภารการค่าดอกลวงผีและผู้ไม่เกี่ยวข้องรวมๆแล้วที่ต้องไก่ก็คือการขอให้หมอเกินไปเป็นหมออาการแถวชายแดนใต้รับรองคนรลกระดรลงไปเยอะเกินเกือที่ช่องข้างล่างนะผมก็เอาไปบอกมันให้เองว่าคนของมันโอเคแล้วลงชื่อ นายแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านกิตตเวชคุณหมอมีนาการอือห uh ือ huh. ชัดเกนหมอแกนเงยหน้าก่อกฎหมายมองไปยังหลังห้องเตียงมีร่างผู้กลมรู้ร่วมคิดยืนยิ้มอย่างกระกายอยู่มันรู้เห็นเป็นไกลแหงๆกะกะเอาคืนเขาสินนะนี่ไม่ใช่กฎหมายที่ั่งให้ออกไปให้แอมลักหน่อยไอ้มีน แข่งตวาดอย่างโกรธแค้นดังกล้องไปทั้งห้องหมอเกอนแทบจะกระโดดลงจากเตียงไปวิ่งไล่เตะเพื่อนเพียงแต่ติดที่ว่าโดนแฟนกักดรอไว้ด้วยแขนแข็งแรงเท่านั้นเลยทําได้แค่คว้าเข้าของใกล้มือมาปลาไก่อ้ยอ้ย,อยไอ้เกลนนี่เพื่อนนะกล้าทาแบบนี้ได้ยังไงกูจะทํามากกว่านี้อีกไอ้เพื่อนทรยศไอ้นกของหัว คนโกรธยังคงลิ้นเล้าเหมือนอยากจะตรงมาฆ่าหมกกบนั่นทำให้หมอมีดอดหัวร้ะอ,ออกมาอย่างดังไม่ได้ร่างกลุงโป่งในชุดกาวกีขาวเดินยิ้มละลื่นไปทางประตูโดยมีหมวดวินเดินตามมาติดติดนี่แหละเพื่อนแกชอบตลบหลังคนอื่นโดนเองบ้างจะได้รู้กึงไงหันไปละ่ะคนไข้รออยู่เขาปบกมือไปไป,ไปอำลาเพื่อนรักอย่างมีความกลุก แต่ก่อนกะ็ก,ะก้าวออกไปก็ชงะงักขันกลับมาพูดอีกครั้งอ้อหมอเกินครับวันนี้คุณทำเรื่องลาเป็นวันสุดท้ายพรุ่งนี้ทำงานต่อให้ต้องรากกังขานมาคุณก็ต้องทำเข้าเวรติดก,กันสามวันอย่าลืมอําลาแฟนนะครับฮ่าฮ่าเดี๋ยวไอ้มีนมึงนะ I mean, มาให้กูเตะก่อนไม่งั้นมึงโดนหนักแน่กูกรกองเวรมึง ถึงพานากจิตตเวชเลยไอมีนไอมีนไม่เป็นผลประตูห้อมปิดลงไปเกือแล้วหมอกันกำหมัดค้างบนอากาศอย่างแค้นเคืองทำไมเขาไม่เอกใจนะว่าเพื่อนกรหักหลังกันเป็นครั้งแรกในรอบปีเลยมั้งที่เขาพลาดแบบนี้เกือบหน้ากุดุดแต่ที่แย่กว่านั้นคือฟแฟนเด็กที่ยังคงนิ่งเงียบอยู่นี่สิกวดโชว์ร้านเปอร์เกน แอมคุณฟังผมก่อนนะนี่มันผมเหนื่อยหมอผมฟังหมอโกหกมาก,กี่รอบแล้วไม่ใช่อย่างนั้นเรื่องนี้ถ้าบอกคุณเดี๋ยวแผนแตกผมเลยเลือกหลอกผมไปด้วยหมอเห็นแผนการสาคัญกว่าความรู้กึกผมอีกหรนะครับผมเข้าใจดีมันเป็นแบบนี้มาตลอด ผมขอไปกรุดอากาศให้กงบไกที่ระเบียงดีกว่าผมไม่อยากรุนแรงกับหมออีกร่างลุ่งไข่อ้อมแขนเดินไปเลื่อนประตูที่เป็นกระจกใสออกเพื่อไปยังระเบียงโดยมีไกยตาของคนบนเตียงมองตามตลอดหมอกันยกมือบางๆขึ้นกลุมขมับด้วยความหนักใจรอบนี้ดูเหมือนแอมกระโกวยเขาริงคนก็แผ่นการทอดมองไปยังแผ่นหลังกว้าง ที่เคยนอนกอดในเต็นท์บนดอยหลังที่คอยปกป้องระรับอันตรายทุกอย่างแทนเขาเสมอมาไม่ว่าเวลาไหนความรู้กึกผิดเริ่มตีตื้นขึ้นในใจห้องความคิดเวลานี้มีแค่ว่าจะทำยังไงให้คนรักหายโกรธด,ดีอาจจะเดินไปกอดแล้วขอโทษพันวินาทีนี้กำลังกระก้าวลงจลักเดียงสายตาก็เดือบไปเห็นกระดาษแผ่นหนึ่ง ถูกพับวางไว้ตรงโกฟ้าที่เพื่อนรักเคยเดินผ่านปากบางกระยะยิ้มอีกครั้งแล้วเดินไปหยิบมันขึ้นมาเปิดดูใกล้จริงๆรงก็ด้วยนี่คือสิ่งที่เขากำลังต้องการในเวลานี้คงต้องเริ่มปฏิบัติการง้อผัวเด็กที่คิดได้แบบจุดๆดเมื่อกี้กันแล้วกี่ขาเดียวค่อยๆก้าวหาร่างกลุ่นช้าแอมเหลือบตามามองแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรด้วย ปล่อยให้คุณหมอที่พองตำแหน่งแฟนมายืนข้างๆกันด้วยความสงบลมเย็นๆพัดมาประทะตัวและยิ่งเป็นช่วงหน้าหนาวแบบนี้ด้วยแล้วชุดคนไข้าบางๆที่อยู่บนร่างโปร่งราวกับไม่มีประโยชน์อะไรเลยมันปิวตามลมแน่ไปกับรำตัวให้เก้าของกันกระทาน n ก็ต้องยกแขนขึ้นมากอดตัวเองถ้าเป็นก่อนหน้านี้แอมคงไม่รังรอที่กระตรงเข้าไปค้อนหลัง พ่อกอดให้ความอบอุ่นแต่ทว่าตอนนี้เขาไม่มีความคิดแบบนั้นยิ่งเห็นกระดาษในมือคนรักก็ยิ่งไม่อยากเข้าใกล้เพื่อทะเลาะกันอีกใจร้ายอย่างนุ่มหัวเอ่อยเบาๆขณะที่กำลังกันความแง่งอนของเด็กๆเึิ่งหาได้ยากยิ่งจากคุณหมอตัวแกบทาแอมยกยิ้มมุมปากยังอดไม่ได้ก็น้อยความหมอ ความกริ่งอยากกระตอบว่าคนที่กระาายที่กุดมันคนตังหักหมอเกณฑรู้ว่าเขากดคนที่รักไม่เคยได้ก็ไม่เห็นไกลกันเลยผมขอโทษนะไม่ต้องหลอกหมอไม่ผิดบางทีตั้งแต่แรกคนที่ผิดคงเป็นผมผมเองที่มักง่ายเดินเข้าไปในห้องทำงานหมอ ผมเองที่เพอลงรักความมีกะเน่แบบร้ายๆที่หมอเป็นกลกระทั่งรักในความเป็นหมอเกินไปทั้งหมดบางทีหมออาจไม่เคยคิดแบบผมก็ได้แต่เมื่อวานตอนได้ยินคําว่ารักผมดีไกลมากนะคนเลวแบบผมเป็นได้แค่ของเล่นก็กลากลมแล้วกับพี่ไปทไําราชีวิตหมอเกนฮื ผมบอกแล้วว่าให้เรียกเป็นตาคู่งามหันมากบก,กับเขาพร้อมรอยยิ้มหวานๆหน้าตาไก่ตือ้อแล้วกับเมื่อคู่ที่ผมพั่มเพอออกไปไม่ได้เข้าไปในกรฎประกาศของเขาเลยแม้แต่น้อยเตกวิทยกวะกระตุกยิ้มเขาอยากกอดเก็บคนตรงหน้าไว้อีกแล้วถึงไม่ยอมก็อยากบังคับเหมือนก่อนหน้าที่หมอแกนไล่เขาไปจากชีวิตแต่เขาก็ใช้คลิปไปขู่เข็น ให้อีกฝ่ายยอมอยู่ข้างกันตอนนั้นความรู้กึกยังไม่มากเท่าตอนนี้ด้วยกัําที่เขาทําไปกับคนที่ได้ชื่อว่าช่วยปลดปล่อยตัวเองจากบาปที่แบกรับมันเลวร้ายเหลือเกินมาตอนที่เขารักหมอเกิฑมากขึ้นไม่ใช่ว่าอารมณ์อยากครอบครองระลดลงไปที่ไม่เว่ยายเพราะเขารู้สึกว่าเมื่อก่อนมันไม่มีความกุกเลยน้ำตาหมอเกฑมันไม่ใช่ความกุกของเขา ทำไมกันนะแอมป์่อแต่ถามตัวเองครั้งที่เท่าไหร่ก็กจำไม่ได้ถามกำกำอยู่ตลอดว่าทําไมถึงได้กลมปักยอมทนยิ่งกว่ากัดอยู่แบบนี้บางทีผมคงไม่มีกึกเลิกเกือของหมอตั้งแต่บังคับหมอแล้วล่ะแก่งทุมพูดรอยๆด้วยความเก้าคำว่าแฟนที่ได้รับมันกันคอนไปหมดด้วยความไม่แน่ใจ ทุกอย่างมันคือเรื่องที่คนตรงหน้ากั้างขึ้นมาเพื่อแผนการอะไรหรือเปล่าเขาเดาไม่ได้เลยไม่เคยตามทันเลยจริงๆ <c oughs> คุณหนีบ้าจัง <c oughs> เป็นอีกครั้งที่หมอเตยนทำหน้าไม่รับรู้เรื่องราวร่างปุ่งเพียวหมุนตัวมาประกันหน้ากับเขามือบางกลางกระดาษที่แอมคิดว่าคือกฎหมายจึนต,ตรนเป็นคนกลองให้ ไปในตอนแรกขึ้นมาแล้วยุ้มกว้างคุณแฟนครับคุณรู้แค่ว่าผมหลอกคุณแล้วคุณรู้กือเก้าขนาดนี้เลยเหรอแค่กฎหมายของคนอื่นเนี่ยนะมันไม่สำคัญไม่ใช่หรอว่าเป็นของใครมันสำคัญที่ผมถูกหลอกใช้จริงหรือเปล่าแค่นั้นเหรอถ้าอย่างนั้น พร้อมกาอ่านกฎหมายของผมหรือ,อยังตาคมเบิกกว้างเขาไม่รู้มาก่อนว่ามีของแบบนั้นหมอเ,เตรียมไว้ตอนไหนแต่ดูเหมือนว่าคนก่อเรื่องกันไม่ยอมให้เขาได้คิดอะไรมากไปกว่านั้นกระดาษดังกล่าวถูกยื่นให้ทันทีและแน่นอนว่าแอมต้องรับมาอ่านด้วยความงงงงนี่เป็นกฎหมายของจริงที่ผมฝากพยาบาลให้คุณ ตอนอยู่หน้าห้องผ่าตัดมันไม่ใช่ไปยินยอมให้ทำการรักษาหรือให้เป็นอะไรลงไปทั้งนั้นก็แค่ความการภาพป่ากกับผมเกนแอมพูดอย่างตกใจกแล้วเงยหน้ากับก,กระดาษในมือพร้อมรอยยิ้มเขาไม่รอช้าที่จะคว้าร่างคนรักเข้ามากอดให้แน่นที่สุดเท่าที่จะกอดได้กอดด้วยรัก,กุดหัวใจ ที่ผู้ชายคนนี้การให้กับคนคนหนึ่งขอบคุณนะขอบคุณจริงๆไม่หรอกผมตั้งหาขอบคุณนะที่ทนกันมาจนถึงวันนี้แขนเ้วยกขึ้นกอดต่อบ้างกำแพงทั้งหลายที่มีมาหายไปหมดเมื่อติดกำลันึกถึงระลึกได้ว่าเวลาของเขามีกํากัดอดีตไม่ใช่สิ่งที่กำเป็นต้องยึดติด อนาคตต่างหากที่เขาควรนึกถึงตีเนียนมาง้อแบบนี้ผมเกลียดใจนะขาน้าก็กลับทุ่มลงเตียงเลยผมไม่ง้อคุณไ่รยหรอกวางไกลเถอะแอมหัวร้อในลำคอรประการกับี่งคลิกคักของคุณหมอนในอ้อมแขนแน่นอนว่าปฏิบัติการตีนหน้าไม่รู้เรื่องของเขาได้ผล แอมเป็นคนที่ไม่เคยโกรธนานยิ่งกับคนที่รักแล้วเด็กวิกฤตแทบจะยอมให้ทุกอย่างเลยตั้งหาแต่ก็ต้องวงเล็บไว้ด้วยว่าแค่คนที่กืกเกินเท่านั้นด้วยนะเป็นคนอื่นแอมคงประเคนหมัดแก่ไปหลายทีถ้าวันนี้ผมใกลจริงๆคนจะเป็นยังไงนะคิดไม่ออกเลยล่ะว่ากระปอบคนแบบไหนตอนไม่กล้ามาแตะตัวกันได้ นนะผมเองก็จินตนาการไม่ออกเหมือนกันถ้ามันเป็นเรื่องจริงยังไงกัวนันมันก็ต้องมาถึงความตายไม่เคยมีใครเรื่องได้กว่าจะถึงวันนั้นก็ขอผมทําตามจดหมายนี้ก่อนเถอะเป็นคำกลางกาเข้าชีวิตผมเกลียวนะแอมพูดพร้อมกับยกกระดาษในมือขึ้นมาอ่านอีกครั้ง หมอเก็นยื้มกว้างแล้วกอดกระกับหายอุ่นจากร่างตุงมากขึ้นทำให้ได้ละผมก็รอดูแต่ลมพัดเอาความหนาวเข้ามาอีกครั้งแต่คราวนี้มันไม่กล้ามาทำอะไรคนทั้งกองได้อีกแล้วเด็กวิศวะก้มมองคนรักแล้วรักแก่ตาไปอ่านทวนเนื้อความในกฎหมายอย่างไม่รู้เบื่อเรียนแฟนของผมเรื่อง เกื่ออาการป่วยของนายแพทย์อชิรวัตรดิษฐาขมบัติตรวจพบว่ามีอาการเผลอรักรเด็ก,กวิกว้าปากเกลือบไปตั้งแต่แรกพบก่อนตอนนี้ก็ยังรักอยู่แต่บังเอิญต้องโกหกไปว่าจะตายวันนี้ทั้งที่จริงๆยังไม่มีกําหนดตายแต่ไม่ได้รู้สึกผิดหรอกนะเพราะในเวลาแบบนั้นก็ได้เห็นความมั่นคงต่อกันของคุณจริงๆ ยอมแพ้กลายเด็กบิดกวาแล้วหลักครับโรคนี้ไม่มีวิธีรักษาแต่ทำให้อาการรุนแรงขึ้นได้ไม่ยากอะไรแค่กอดผมหน่อยเมื่อคุณยอมยกโทษเรื่องที่โดนผมหลอกผมรู้ว่าเล่นแรงไปแต่หวังว่าคุณจะให้อภัยผมรออยู่นะแล้วต่อจากนี้ไม่ต้องบอกรักแล้วแค่อยากไปกับผมเป็นพอก็รออยู่ที่ห้อง เกิดรามลุหนึ่งบรผมไม่เคยพูดว่ารักใครเล่นๆนะต่อจากนี้ถ้าคุณเลือกผมกรุณารักผมให้มากๆด้วยนะครับลงชื่อหมอเกีนของคุณไวโน่แอมพาร์ทคุดหลุมเก่งจริงๆคุณหมอก็เลียของผมถ้าจะยึดก,กันไว้แบบนี้ ทางชีวิตก็อย่าหวังกลับไปกักผมได้กับดักของเขาผมยินดีที่กระโดนลงไปตกหลุมมันและคงไม่หาทางขึ้นด้วยผมอาจไม่ฉลาดพอที่จะตามทันเขาแต่ผมก็คอยกลับกระหนุนเขาอยู่ข้างหลังเองถ้ากระถามว่าทำไมน่ะหรอเพราะคุณไม่เคยได้ยินหรือไงกันกว่ากระรู้หัวใจตัวเองว่ากลสามารถรักคนคนหนึ่งได้มากมายขนาดไหน ก็ต่อเมื่อมาถึงเวลาแห่งการผัดภาคก็มือและผมกับหมอเกณฑรู้จึงถึงมันดี The End ก็กบไปแล้วนะคะสำหรับตอนจบถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระตุ้ให้ช่อง Noel Channel ด้วยนะคะและอย่าลืมติดตามว่าเรื่องต่อไปหมูน้อยจะอ่านเรื่องอะไรนะคะเป็นกำลังใจให้หมูน้อยด้วยนะคะบ๊ายบาย